ขอกองทุนขอชื่อกองทุนตราสารหนี้หน่อยนะคะ ซึ่งมันเป็นกองทุนที่ครูไม่ค่อยแนะนำเลยนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะคะให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ KTAM Capital Security Fund นะคะ KTCS Bond -A อุ้ยขอบคุณหัวใจนะกองทุนนี้นะคะ มีการลงทุนในตราสารหนี้นะทุกคนที่มีนโยบายการลงทุนแบบ junk bond ด้วยนะ non investment grade ด้วยนะคะ ผลตอบแทนของกองทุนตราสารหนี้นี้นะคะ ตั้งแต่จัดตั้งนะ ปีนี้นะผลตอบแทนมันดีขึ้นมาเพราะว่าอะไรยิ่งเฟดประกาศลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะกองทุนตราสารหนี้เนี่ยผลตอบแทนยอดเยี่ยมนะคะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าในหลักการเงินนะเวลาที่นะกองทุนมันไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือไปซื้อตราสารหนี้อ่ะทุกคนนะกองทุนตราสารหนี้เนี่ยมันเป็นเงินกู้ชนิดหนึ่งนะมันจะมีระยะเวลา 10 ปีบ้างแหละ 20 ปีบ้างแหละ 30 ปีบ้างแหละจริงไหมดังนั้นเนี่ยรัฐบาลอเมริกาได้ดอกเบี้ยนะ 5.5%นะเป็นระยะเวลา 20 ปีนะอิ่มเลยนะ 5.5% 20 ปีนะวันนี้นะเฟดนะลดดอกเบี้ยแล้วนะมันจะทำให้พันธบัตรเนี้ยมีมูลค่ามากกว่าตลาดนะในหลักการการเงินนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถือของดีดอกเบี้ย